โอเคก็สวัสดีชาว YouTube ทุกคนกันด้วยนะครับผม ในกล้องมันเงานะครับผมชีวิตจริงมันไม่เงาเหมือนในกล้องนะ ไอ้พวกนี้ก็ ซื้อมานะผมไม่ได้สั่งนะ ซื้อมาจากตลาดดอนหวายนะครับผม ราคาไม่รู้นะจำไม่ได้ เพราะตั้งนานแล้วแล้วเอามารีวิวนะ รีวิวตัวนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวฮัก ฮักนะ ขยับอะไรได้ขยับได้หมดเลยชิ้นส่วนแต่ตรงนี้ขยับขยับอ้าไม่ได้นะเดี๋ยวมันพัง นี่ขยับได้หมดเลยหัวขยับได้แต่ต้องขยับเบาๆ ตัวขยับได้ ไม่งั้นหัวมันจะหลุดนะ แต่ตอนนี้หลุดได้ขยับหัวนิดเดียวก็ไม่ได้เลย ไอตัวนี้มันก็เหมือนกันนะ มันก็เหมือนในหนังเละเลยแต่ฮักฮักกับไอไอตัวเนี้ย จำไม่ได้ชื่ออะไร จำไม่ได้ชื่ออะไรอะ ตอนแต่มันมาสู้กันในการ์ตูนนะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ฝากไปติดตามใน ไอฝั่งอเวน ฝั่งมาเวลด้วยครับผม งั้นก็สำหรับวันนี้ขอพรเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมบ๊ายบาย